หน้าบ้านก็รู้แล้วครับว่าเป็นบ้านของคนที่รักต้นไม้
ค่ะ <laughs> สวยค่ะสดชื่นค่ะ
<laughs> นะครับ นี่นะครับ พื้นที่ข้างบ้านเป็นสวนผักสวนครัวที่น่ารักมากเลยครับไหนเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าทำไมถึงแบบลุกขึ้นมาปลูกผักข้างบ้าน
อ้นก็เป็นแม่บ้านก็ดูแลครอบครัวเป็นหลัก
ครับ ครับ
แล้วก็จะชอบทำอาหาร
ครับ ครับ
จุดเริ่มต้นเลยคือชอบทำอาหารมาก แล้วก็จะทำให้ที่บ้านกินตลอดนะคะจะไม่ค่อยซื้อกับข้าวนอกบ้าน
ครับ
แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดอ้นมีผักอยู่ข้างๆบ้านแล้วเอาไปทำเลยสดๆแบบเด็ดปุ๊บทำปั๊บมันคงอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุดนั่นคือจุดเริ่มต้น
อ๋อครับจุดเริ่มต้น
แต่ว่าทำไปทำมาแล้วเราศึกษาการปลูกผักใน YouTube ในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันกลับได้มากกว่า
อืม
ครั้งแรกที่เราคิดเป็นเรื่องอาหาร
นี่คือ เอ่อเรียนรู้จาก YouTube เลย
ใช่ค่ะ YouTube เลยแล้วก็ดูไปดูมาก็ไปเจออาจารย์ยักษ์อาจารย์โจรเกี่ยวกับความมั่นคงทางอาหารอะไรมันเลยเอามากกว่าความอร่อยอีกนะ
โอ้ <laughs> ครับครับครับ
คือมันมันได้เยอะมากได้ความสะดวกด้วย แล้วก็ได้กินอาหารปลอดภัย
แล้วคุณอ้นมีหลักในการเลือกปลูกอะไรบ้างกี่ชนิด
ปลูกอันที่เรากินก่อน
อ่า
อันแรกเลย
อันนี้
ยังไม่เอาแฟชั่นค่ะ
หัวใจเลยนะ คือปลูกที่กิน
<laughs> เอา ใช่ อย่างมะเขือพริก
ครับ ครับ
ต้นหอม นี่คือเริ่มต้นเลยค่ะ หลังจากนั้นเราพอเราเริ่มมีของที่เรากินตลอดแล้ว เราก็ลองแฟชั่นนิดนึง อย่างเช่น
ครับ
เห็นเขานิยมเคลกัน
อ๋อ
อ่ะเราก็
ครับ
เอ๊ะลองดูสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ลองแล้วก็สลัดสลัดก็จะใช้ใช้บ่อยเหมือนกัน mix and match
เดี๋ยวเรา เราไล่มาจากนู่นก็ได้ไหมฮะไหนพาไปดูหน่อยครับ
หลังๆเลยค่ะด้าน
ครับ ตรงนี้เป็น
ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นมุมแรก
อ๋อครับ
ที่เราจะลองลองทำก่อนเล็กๆว่าเราจะปลูกได้ไหม
ครับ
จะโตไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ตอนแรกก็คือปลูกพวกนี้เหรอฮะ
ก็ จ้ะ ต้นแรกเลยคือจินดาตรงนั้นนะคะแต่เดี๋ยวเขาน่าจะแตกใบใหม่อีกนิดนึงอันนี้จะเป็นพริกอ่าพริกชีพริกพื้นบ้าน
เออ เนี่ยฮะ ครับนี่พริก ครับ อันนี้อะไรครับ
อันนี้เขาจะชื่อปืนไส้นก
ปืนไส้นก
ปืนไส้นกเป็นสมุนไพรเขาจะมีรสหอมๆนิดนึงค่ะ
โอ้นี่ผมไม่รู้จักเลย ขอเด็ดนะครับ
คนภาคเหนือได้ค่ะกินกินสดก็ได้ดอกเขาก็จะมีมีรสชาติ
ครับ
เห็นคนภาคเหนือเขาไปใส่แกงใส่ห่อหมกใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ รสชาติก็อร่อย
ค่ะ
นี่ยังมีมะอึกอยู่เลย
มะอึกใช่ค่ะ
นี่ นี่ไปที่ไหนนี่แทบจะ
อันนี้เกิดเอง <laughs>
หาดูได้ยากแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
ตำน้ำพริกใส่ส้มตำอร่อยมาก
ใส่ส้มตำอร่อยมาก
ค่ะ
โอ้ นี่ที่สวนผมยังไม่มีเลยฮะ ครับ
<laughs> ต้องมีค่ะอร่อย
เออ ที่เจ๋งมาก โอ้โห นี่ใบไม้นี่ไม่ทิ้งเลย
ค่ะไม่ทิ้งค่ะไม่ทิ้งอ่ะอันนี้เป็นเป็นหญ้าหญ้าที่
นะครับ หญ้าที่ตัด
ที่ตัด
โอ้โห
ค่ะ
แล้วดูสิครับ
อันไหนเป็นอินทรีย์ก็เอาเราเอามากองกองกองรวมกันค่ะ
ครับ อืม แล้วหมักใช้ยังไงครับ ใช้ใบไม้เฉยๆ หรือว่า
ใบไม้ก็แล้วก็ใส่ขี้วัวเป็นชั้นเป็นชั้นค่ะจะจะช่วยเร็วขึ้น
เป็นชั้น โอ้โห นี่รู้จริง รู้จริง
ค่ะ อันนี้ก็บ้านไส้เดือน
โอ้โห ครับ โอ้ นี่บ้านไส้เดือน
ค่ะเล็กๆลองลองดูค่ะแต่เขาก็อยู่ได้
โอ้สุดยอด นี่ใช้ขี้วัวเลี้ยงไส้เดือนด้วย
<laughs> ค่ะใช่ค่ะก็มีเศษผักของเราด้วยค่ะเราเอามาใส่ให้เขา
ครับเศษอาหารด้วย โอ้โห นี่ผมต้องไปเอาอย่างมั่งแล้วเนี่ย แล้วอันนี้ก็คือได้ปุ๋ยทุกสัปดาห์หรือว่า
ก็ประมาณสองสัปดาห์เขาก็จะมีเหมือนฟูๆขึ้นมาใช่ค่ะ
ชั้นบนใช่ไหม ก็ขี้เขา ขี้เขานะ
ใช่ตอนนี้อ้นอ้นอ้นว่ามันอ่ะมันใส่ต้นไม้ไม่ค่อยจะพออ้นเลยคิดว่าลองเอามาเพาะอ่าเพาะต้นกล้าดีกว่า
ครับ อ๋อเอามาทำวัสดุเพาะ ครับ
ค่ะอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย
ถูกต้องเลยครับ
อ้นอ้นลองเอามาใส่กับดินเพาะกล้าเล็กๆอะค่ะน่าจะน่าจะดีเพราะว่าเห็นเม็ดผักเขาขึ้นมาที่อ้นปาดออกจากหน้าหน้าเขาแล้วแล้วก็เดี๋ยวเก็บไว้ไปเพาะกล้าต้นเล็ก
อืม ครับ อืม ครับ ครับ คือแค่นี้อ่ะนะ
ๆค่ะ
มันก็แบบภูมิใจแล้วไหม
<laughs>
มีความสุขแล้วไหมครับ
ค่ะมีความสุขมากมากค่ะ
มีความสุขมากผมดูหน้าประกายตานี่รู้เลย
<laughs>
นะครับ โอ้โห นี่ทำข้างรั้วก็ทำตะข่ายให้
แล้วก็มะระ
มะระโอ้โห
มะระ
สุดยอด นี่ผมได้สองอย่างเลยนะ โอ้ นี่ผมได้กำไรตลอดเลยวันนี้ นี่ผมได้ไอเดียในการแบบห่อมะระ
มีมีลูกใหญ่
คือได้ห่อแล้วก็ได้โชว์มันไปด้วยในตัวนะ
ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมกลับไปทำเลยอันนี้ ผมขออนุญาตถ่ายไว้หน่อยนะครับ
<laughs>
นี่แหละ โอ้โห ทุกอย่างเป็นครู วันนี้ผมต้องขอบคุณครูอ้นมากเลยเนี่ย ข้างหน้านี้มีอะไรบ้างครับ
อันนี้จะเป็นโซนสมุนไพรฝรั่งซะเยอะ
ครับ อืม
ค่ะ
โซนสมุนไพรฝรั่ง
ค่ะเพราะแดดแดดเขาจะน้อยตรงนี้เราปลูกสมุนไพรได้
ครับ ครับ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นพาสลีย์
อันนี้อะไรนะครับ
พาสลีย์
อ๋อ พาสลีย์
ค่ะมีมีทั้งแบบหยิกกับแบบอิตาเลียนอันนี้อิตาเลียนพาสลีย์ค่ะแต่กลิ่นเหมือนกัน
อืม เคยฟังเพลงของอะไรนะ Simon and Garfunkel ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> โอเค โอเค
ค่ะอันนี้ออริกาโน
นี่พาสลีย์ออริกาโน
ค่ะ
เดี๋ยวผมต้องกลับไปปลูกบ้าง อืม ออริกาโน
ค่ะ
ครับ
อันนี้จิงจูชาย
จิงจูชาย
ขึ้นชาย
ขึ้นชาย
ค่ะอันนี้จะเป็นมิ้นท์ตัวนี้มิ้นท์หอมหอมมากค่ะอันนี้ชอบอันนี้สะระแหน
มิ้นท์ ครับ ครับนี่มิ้นท์หอม อืมหอมจริง
่
ครับ
อันนี้ black mint
black mint
อันนี้สมุนไพรไทยแปะตำปึง
แปะตำตึง
ค่ะ
ครับ นี่ผมว่า รวมๆแล้วนี่น่าจะเป็นร้อยชนิดอ่ะ นะ
<laughs> ค่ะ
ถึงนะ
ตอนแรกๆนับหลังๆไม่นับแล้วค่ะ
ครับ
นับไม่ไหวละ <laughs> อันนี้
ไม่นับแล้วอืมครับ
อันนี้ผักโขมมันก็กำลังจะเก็บเมล็ดอีก เพราะเขากินอร่อยมาก โขมแดง
ครับ
แล้วก็ผักชีลาว
ผักชีลาวต้นหอม
ต้นหอม ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นพวกเครื่องเคียง
ใช่ค่ะ
ตกแต่งประดับ
ของหอม ค่ะ
ปรุงกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นผักไทย
อาหารฝรั่งก็ทำได้ไทยก็ทำได้อีสานก็ทำได้
ครับไทยก็ทำได้ <laughs> อีสานก็ทำได้
<laughs> อันนั้นผัก
อ่า ครับ
อ่า ผักขะแยง
อืม
พี่เช็ครู้จักไหมคะ
รู้จักครับ
ค่ะชอบกินมากค่ะ <laughs> ผักขะแยง
โอ้โหใช่ครับนี่ผักขะแยง
ค่ะ
นะครับอืมนี่ต้องน้ำสะอาดเท่านั้นเนี่ยฮะ
ค่ะ หอม
ครับ อืม อันนี้อะไรครับ
อันนี้มันฝรั่งค่ะ
อ๋อมันฝรั่ง
ค่ะ เราเอาหัวแก่ๆที่เราเห็นมันงอกค่ะ
ครับ
ลองเอามาเสียบดู
นะ
งอกแล้ว
ผมปลูกมันญี่ปุ่น
แล้ว <laughs> อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวอ้นลอง
เฮ้ยเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเอายอดมาให้
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ นี่คล้ายๆหูเสือ
อันนี้มันมันขี้หนู
อ๋อมันขี้หนู
ค่ะ แต่ไม่มีไม่เคยเห็นลูกเขาเลย
อืม ไม่เห็นหัวเหรอฮะ
<laughs> ไม่เคยอะ
พอพอเถามันยุบแล้วต้องขุดดูเลยหรือเปล่าฮะ
ก็ยังยังทดลองอยู่ค่ะยังยังทำไม่เป็นว่า
ครับ
เอ๊ะเราจะเก็บตอนไหนหรือมีหัวยังไงค่ะ
อืมครับ แต่ข้างหน้านี่โอ้ไฮไลท์เลยอันนี้กอใหญ่มากอันนี้อะไรครับเนี่ย
ใหญ่อะผักกาดขาวค่ะ
อ๋อที่
ผักกาดขาวปลี
อืมครับ
ถ้าอ้นจำไม่ผิดเพราะเขาจะห่อขาวๆ
อืมเดี๋ยวผมขอถ่ายไปหน่อยนะครับ
ค่ะทำจับฉ่ายทำสุกี้
เดี๋ยวต้องกลับไปหาปลูกมั่งนะครับ
ค่ะ
อันนี้เพาะอะไรฮะเพาะ เพาะกล้า
อันนี้อันนี้เพาะจากเมล็ดค่ะ
อืม
อันนี้ cress เป็น
ครับ
cress รสชาติเหมือน watercress watercress ที่เป็น watercress จริงๆอะค่ะ
ครับ
ที่ไม่ใช่ผักเป็ดน้ำอะค่ะ
อ่า
รสชาติเขาจะเหมือนกัน แต่จะเป็น cress อีกพันหนึ่ง
เหรอฮะ อุ้ย
ลองชิมดูค่ะ บ้านเราเรียกผักน้ำใช่ไหมคะ watercress
ใช่ฮะ
ที่อยู่ทางภาคใต้เขาจะเยอะ
ครับ
ค่ะ อันนี้จะคล้ายๆกัน
อืมแต่มันไม่มี นี่มันมีจะกลิ่นขึ้นจมูกแล้วก็เผ็ดนิดๆนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ใส่สลัด
มะเขืออ้อล้อ
<laughs> คือตอแหล
มะเขือตอแหล
ค่ะ
เออ มะเขือตอแหลครับเนี่ยดูสิฮะทำไอ้ ที่ปลูกน่ารักมากแล้วก็มีฟางคลุมมีอะไรด้วยนะเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างของการใช้พื้นที่อย่างยิ่งเลยปลูกได้สารพัดแบบอันนี้ปลูกอะไรไว้ครับเนี่ยฮะ
อันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นทานตะวันเราจะปลูกเป็นดอกไม้ แต่ว่าด้านหลังจะเป็นฟักทอง butternut ค่ะ
ฟักทองบัตเตอร์นัท
ค่ะ
เดี๋ยวผมเอา ฟักทองลืมผัวของผมมา
<laughs> จริงเหรอคะ
มาใช่ฮะ
<laughs> ไม่เคยเห็นเลย
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ครับ
ต้องต้องลองปลูกค่ะ
เขา ครับ
ปลูกยากไหมคะ
ไม่ยากเลยครับง่ายมาก
ไม่ยากโอเค
นี่มีที่เก็บฟางด้วยนี่นอกจากเก็บฟางแล้วจะทำอะไรอีกครับเนี่ย
อ๋ออันนี้ อ่าอันนี้ไม่ได้เก็บฟางพอดีพอดีเวลาตัดแต่งกิ่งไม้อะค่ะมันจะ
อ๋อเหรอ ครับ
ปกติเราจะให้เขาขนจ้างเขาขนไปทิ้ง
ครับ
ตอนนี้พอมารู้จักอันนี้แล้วเราไม่ทิ้งแล้วค่ะ
ไม่ทิ้งเลย
ไม่ทิ้งแล้วเรามาถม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  แล้วก็เอาขี้วัวโรย
อืม เลยแล้วก็ฟางกลบไว้
แล้วก็เอาฟางกบแล้วก็รดน้ำเขาทุกวันนี้
ผมก็ต้องไปเอาอย่างอันเนี้ย
ค่ะ
ของผมก็เศษไม้เยอะมากก็บางอย่างก็เอาไปทิ้งเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นี่ข้างหน้าเรานี่สุดยอดเลยถั่วฝักยาว
ถั่ว อันนี้ถั่วพุ่มถั่วฝักยาวค่ะ
ครับ อันนี้ถั่วพุ่ม ครับ ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนค่ะ
เออครับ และที่สำคัญคือแบบไอ้ร้านมันน่ารักมาก
ค่ะ <laughs> ทำเองค่ะ
นะฮะนี่ทำเองหรือเปล่าครับ
ทำเองหมดเลย
อ๋อ ครับอันนี้ก็เป็นโอ้นี่อะไรนะสวีทชาร์ต
สวิตชาร์ตสีแดง
โอ้พริกไทยก็ปลูก
พริกไทย <laughs> ลองดูค่ะไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า
ครับ นี่แตงกวาแตงกวาก็ปลูก
ค่ะ ค่ะแตงร้านแตงร้านค่ะ
แตงร้านนะครับอืมนี่แตงร้านพันธุ์แท้ด้วยนะเนี่ยมีหนามไง
ค่ะพันแท้ค่ะ พันแท้
อืมครับอันนี้ทำน้ำหมักปลาด้วยอ่ะ
น้ำหมักปลาแบ่งไปได้นะคะ
สุดยอดมีครับมีครับ
นี่สวยมากค่ะ
โอ้โห สวยมากจริง
สวย
เห็นไหมคนที่ทำจริงเนี่ย พอมองแล้วก็เขาจะรู้ว่าสวยไม่สวยเป็นยังไง ถ้าเกิดคนที่ไม่รู้จักจะมองว่าอีน่าเกลียดนะ
<laughs> ใช่
แต่คนที่รู้จักมันเนี่ยโอ้มันสวยมาก
สวย <laughs> มันเป็นศิลปะ
ครับเออ
เขาฟูฟูขาวๆเปิดมาปุ๊บนี่โอ้นอู้เลย
ครับ ครับ
ค่ะ
โอ้โหเนี่ยนะ
กลิ่นก็หอมเลยนะคะ
แบบนี้ ใช่ฮะนี่ดีทั้งกลิ่นทั้งรูปร่างทั้งสีนะครับและนี่คือคอนโดเห็ด
ค่ะ อันนี้ลองเห็ด อันนี้อ้นก็เรียนรู้ว่าลองทดลองทำแบบระบบน้ำ ปกติอ้นจะใช้มือฉีดนะคะ มือฉีดเรารู้แล้ว แล้วทีนี้เราลองทำระบบพ่นหมอก
อ๋อเป็นสเปรย์ลงมาหัวหมอกเลยครับ
ใช่ค่ะจากตรงนี้ค่ะตั้งเวลาเขาก็ออกดีมาก
อ๋อ โอ้โหนี่สุดยอดเลย
ค่ะ
อันนี้ผมก็ยังไม่มีเนี่ยฮะแต่ว่าก็อยู่ในแผนเหมือนกันครับ
ก็มี ค่ะ ค่ะ
วันนี้ผมมาได้ทั้งไอเดียได้ทั้งแรงบันดาลใจได้ทั้งความรู้แล้วก็เราควรจะปลูกอะไรอีก
ค่ะ
นะครับนี่เก็บเป็นเรื่องเป็นราวมากนี่ดูอุปกรณ์สิโอ้โหสุดยอดสุดยอด
<laughs> รู้สึกว่าเขาระบายอากาศได้ดีค่ะแบบนี้
ครับ ครับ
อันนี้จะเป็นแพงพวย พอพอ
แพงพวย
เราปลูกได้ระยะหนึ่งเขาก็จะให้เมล็ดเราเอง ไม่ต้องซื้อแล้วค่ะ
ครับ อันนี้
อันนี้ปอเทือง
ปอเทือง
ค่ะ มันปลูกประดับเป็นดอกไม้อันนี้มะรุมข้างบ้าน
อันนี้อะไรครับ มะรุม
ค่ะ ว่าจะลองเพาะพริก
พริกมะอึก
มะอึก
อันนี้อะไรครับ
อันนี้โขมโขมแก้ว
โขม
นี่โขมลาย
โขมลาย
โหระพาไทย
โหระพาไทยอ๋อ
ต้นนี้ก็แข็งแรง อันนี้ชมจันทร์ที่ว่าจะให้พี่เชษ
อันนี้ชมจันทร์อ๋อครับ
ค่ะ อันนี้เป็นดอกอ่า
อ๋อไม่ใช่
บานเย็น
อ๋อบานเย็นเหรอ
บานเย็นสีเหลืองสีขาว อันนี้อันนี้
โอ้เดี๋ยวถ้าปลูกเยอะแล้วจะมาขอครับ
ค่ะ อันนี้อ้นมีเยอะ
บานเย็น
อันนี้รับได้เลยนะคะเพราะว่าเขาออกเมล็ดเยอะมากค่ะ
เหรอฮะ อืมครับอ๋อ ครับ โอ้โหนี่เก็บเม็ดเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะฮะ
ค่ะ ลองทดลองดู
คือผมผมอยากหาตัวอย่างที่ทำแล้วก็มาจากความต้องการที่จะเห็นผลของมัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราอยากจะใช้อะไรอย่างนั้นจริง แล้วก็ทำด้วย
ค่ะ
วิธีที่มันเป็นอินทรีย์
ใช่ค่ะ
จริงๆปลูกหลากหลาย
ค่ะ
ตรงตามที่จะเอาไปใช้ ตอนนี้นี่ก็คือแบบ มันเปลี่ยนไปจากตอนที่เริ่มต้นปลูกยังไงบ้างครับ
ตอนเริ่มต้นปลูกเราแค่หวังอาหารแค่นั้นเองค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นมาเออเราได้มากกว่า ได้มากกว่านั้นเยอะมาก
ครับ
ได้ความสุขทางใจนี่คือเห็น
อืม
เห็นชัดเจนมากค่ะ
ครับ
จากเมื่อก่อนเราเป็นแม่บ้านทำงานบ้านเสร็จแล้วก็เบื่อแล้วก็อยากออกไปเดินห้างอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า
ช่วงหลังนี่คือไม่อยากออกไปเลย รู้สึกว่าเขาขัดเกลากิเลสของเราได้
โอ้
ดีด้วย
โอ้โหชื่นใจมากนะครับ แล้วก็โอ้โหสุดยอดเลยปีเวลาปีกว่าๆนะครับ เรียนรู้แล้วก็ ทำทุกอย่างตามวิถีธรรมชาติ และที่สำคัญก็คือ มีความสุขกับมันด้วยอยู่กับมันได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้นี่คือแบบไม่อยากออกไปไหนเลย
ไม่อยากแล้วค่ะ ค่ะ
มันเพลิดเพลินอยู่กับ ไอ้ต้นไม้ผัก
ใช่ค่ะ ร้อนก็ไม่กลัวค่ะ <laughs> ใช่
ครับร้อนก็ไม่กลัว บ้านในกรุงเทพบางทีรั้วติดกันกิ่งไม้ล้ำมา
ค่ะ
ทะเลาะกันนะครับ
บางทีก็ยื่นผักให้ลุงกับป้าข้างบ้าน
ครับ
ก็ดีใจ
อ๋อได้
ค่ะ ได้ได้ได้คุยกันปกติไม่ได้คุยกัน
ได้ ก็ได้แบ่งปันด้วย อ๋อเหรอครับ
ค่ะพอปลูกผักปุ๊บได้คุยกันเลย
ครับเหรอฮะ ที่นี่เป็นผมว่าเป็น โอ้โหนี่คือตัวอย่างที่คลาสสิก สุดยอดเลย อยากให้คุณอ้นถ่ายทอดความรู้สึกประสบการณ์หรือว่า สิ่งดีๆที่ได้จาก
ค่ะ
การลุกขึ้นมาปลูกผัก
อย่างเมื่อก่อนก่อนอ้นจะปลูกผัก ก็ได้ยินเขาบอกว่าวงการนี้เข้าแล้วออกยาก หรือว่ามีความสุขมากที่ได้ทำเราก็ยังไม่เห็นภาพนะคะ
ครับ
แต่พอเราลงมือทำแล้วจริงๆ มันเป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆค่ะ ถ้าอ้นจะชวนเนี่ยอยากให้ลองดูแล้วจะรู้ว่า
อืมครับ
ความหมายเนี้ย มันมีอยู่จริง <laughs> คำพูดเนี้ยคือจริงๆ
<laughs> ครับอืม
เราอาจจะคิดว่าเรา
ครับครับ
ไม่ชอบมั้งอะไรอย่างนี้ แต่ว่า
ครับ
อยากให้ลองดูนิดนึงลองดูสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเข้าแล้วก็จะไม่ออกแล้วค่ะ
ครับ อืม ครับครับ
ค่ะ
ก็คือถึงแม้จะอยู่บ้านในเมือง
ของเรา ค่ะ
นะครับไม่ได้อยู่แบบในชนบทแต่เรื่องพวกนี้ ก็ไม่ได้มีปัญหาถ้าถ้า
ค่ะหาได้
ถ้าเข้าใจถ้ารู้จักใช้มัน
ค่ะ ค่ะ อย่างก้อนฟางเราเดี๋ยวนี้เขาสั่งออนไลน์มาได้ด้วยค่ะ <laughs> ไม่มีปัญหาค่ะ
ใช่ไหมฮะ สั่งออนไลน์ก็ได้ อืมครับ นะฮะ มีทุกอย่าง
ค่ะ
นะครับแล้วก็จริงๆเราใช้ไม่มากแล้วมันก็หมุนเวียนนะครับ
ใช่ค่ะ
คือถ้าเราใช้เป็นอินทรีย์นี่ก็คือมันก็จะ มีอายุ
ใช่
ยืนยาวแล้วมันก็จะความจริงมันจะมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะอย่างที่บอก
ใช่ค่ะเพราะว่าไส้เดือนเขาจะมาอยู่ของเขา
ครับ
พอมาอยู่เขาก็กินแล้วก็อยู่ในนั้น แล้วก็แทบจะไม่ต้องทำอะไรอีกเลย
ครับ ขอบคุณมากๆวันนี้ที่ให้มาเยี่ยม
ค่ะยินดีมากค่ะ
นะครับ โอเคครับโอ้โหนะฮะอยากให้ คนที่มีที่เล็กๆน้อยๆเนี่ยลุกขึ้นมาทำนะครับเหมือนกับคุณอ้นนะฮะแล้วก็เนี่ยคุณอ้นก็ยืนยันแล้วว่านะครับนอกจากประโยชน์จากการบริโภคแล้วเนี่ยประโยชน์ทางใจนะครับมันมีความสุขมากๆนะครับนะ
ค่ะ
อ่า
ใช่
โอ้สามีกลับมาพอดีเหรอครับ
อ๋อกลับมาพอดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเค
<laughs>
<laughs>